อ่ามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าทำต้มยำไก่ครั้งแรกนะคะ ต้มจืดเป็นน้ำต้มผักเลยไม่รู้ว่าต้มยำหรือต้มจืดกันแน่นะนะคะ เราก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินต้มยำมากๆเลย เราก็เลยทำการโทรศัพท์ไปหาคุณแม่นะคะ แต่สมัยนู้นเมื่อสิบปีที่แล้ว สิบกว่าปีที่แล้ว คือไม่มีการโทรวิดีโอคอลสอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแต่โทรเสียตังค์อย่างเดียวค่ะ เราก็ทำไปฟังไปนะคะ ตามที่แม่บอก ไม่อยากจะบอกว่าบันเทิงมากๆ แต่ก็อร่อยนะคะ วันนั้นนะสำหรับที่เราโทรไปหาคุณแม่เนาะ หลังจากนั้นนะคะก็ ทำเป็นขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นเมนูอะไรที่อยากกินอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่เคยทำก็จะโทรไปหาคุณแม่เลยทันทีนะคะ คุณแม่ก็จะบอกมาอย่างเสร็จสรรพเลยเรียบร้อย เคล็ดลับคุณแม่บอกว่าถ้าทำครั้งแรกนะคะ อย่าเพิ่งไปปรุงอะไรเยอะ เดี๋ยวมันแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเสียรสแก้ไม่ได้ ค่อยๆปรุงไปทีละอย่าง แล้วเราลองชิมเอานะคะ ว่ามันขาดอะไร เคล็ดลับมันมีแค่นี้เอง มันง่ายมากๆนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ก็สิบกว่าปีแล้วที่ทำกับข้าวให้แฟนกินทุกวัน น้อยมากนะคะ ที่แฟนจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน นอกจากมีมื้อพิเศษหรือวันสำคัญใดๆนะคะ ถึงจะออกกันไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือเมนูไข่ยัดไส้ของเรานะคะ อันนี้น่ากินมากๆเลยนะ อันนี้บอกเลยว่ากินไม่มีเบื่อเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้นะคะ อันนี้หมูเหลือก็ขอโรยหน้าไปแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ